สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับผมบ่าวสีครับ มื้อนี้สิมาลองกินมาม่าเผ็ดเบิ่งครับเขาเจ้าว่ามันเผ็ดอีหลี เลยว่าจะลองว่ามันสิเผ็ดอีหลีคือจั่งเขาเจ้าว่าบ่ครับ ก็เลยลองแกะใส่สองห่อครับสองกล่องว่ามันสิเผ็ดคักบ่บ่กล้าเฮ็ดเบิดเทื่อเดียวครับย้านกินบ่เบิด เดี๋ยวผมจะลองกินเบิ่งเนาะครับ ช่วงนี้ก็ไปไสบ่ได้เนาะครับ โควิดครับเฮ็ดเส้นแต่ตีงคิงออกจากบ้านยังยากอยู่ครับช่วงนี้
Okay. Yeah.
เอาพี่น้องผมจะลองกินเบิ่งเด้อว่ามันสิเผ็ดแท้บ่หรือเพิ่นตั๋วผมคันเผ็ดผมก็บ่ย้านผมมีน้ำดื่มน้ำแร่ครับ น้ำแร่ธรรมชาติเคอร์วิกอืมผมคิดว่ามันสิเป็นคือจั่งเพิ่นว่าอยู่ครับคันเผ็ดผมก็บ่ย้านเผ็ดครับแนะนำผู้ผู้ใดบ่กินเผ็ดอย่าลองกินเลยครับเผ็ดอีหลีว่าซั่นว่าซี้ครับ ขอเติมน้ำก่อนครับโอ้ยเขาบอกเลยบ่แม่นตัวนี้เผ็ดอีหลีบอกฮ้อนท้องพร้อมผมว่าผมกินบ่เบิดดอกครับมันเผ็ดโอ้พี่น้องครับ ผู้ใดว่ามักกินเผ็ดอีหลีลองสั่งมากินเบิ่งนะครับ จะได้รู้ว่ามันเผ็ดแท้หรือเผ็ดปลอม แต่ที่แน่ผมบอกเลยว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดคักครับ น้ำมูกไหลแล้วครับตอนนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ ผมจะไปหาแนวมากินใหม่ผมบ่รู้คือกันว่าคลิปหน้าผมสิเฮ็ดหยังว่าผมสิกินหยังก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากติดตามคลิปต่อไป